Hi there, this is Kru V and welcome to Kru V English Channel on YouTube. Please don't forget to subscribe, like and share. Let's enjoy your time.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kru V สอนภาษาอังกฤษอีกแล้วนะครับ เป็น EP ที่ 5 นะครับคำที่มีความหมายนะครับในภาษาไทยของเรานะครับ ที่แปลว่ากระตือรือร้นนะครับ และกระวนกระวาย เรามาดูกันนะครับว่าภาษาอังกฤษนั้นมีกี่คำนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เจอคำศัพท์ที่ออกเสียงค่อนข้างยากสำหรับคนไทยเราหลายๆ คนเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูคำแรกนะครับคำแรกคำนี้นะครับออกเสียงอย่างไรครับนะใครรู้บ้างครับ ออกเสียงอย่างไรคำนี้คำนี้นะครับนะออกเสียงตามนี้ครับ Kru V เขียนคำอ่านมาเรียบร้อยนะครับคำนี้นะครับออกเสียงตาม IPA ออกเสียงว่า ancient ancient นะครับ ต่อไปคำนี้นะครับออกเสียงตาม IPA ออกเสียงว่า curious curious นะครับ ออกเสียงยากไหมครับ ค่อยๆฝึกนะครับ curious นะครับ ถ้าเรารู้เราอ่าน IPA ออกนะครับ เราก็จะออกเสียงถูกต้องนะครับคำต่อไปออกเสียงว่า eager นะครับ และคำต่อไปนะครับ energetic นะครับคำนี้ครับคือคำอ่านอยู่ข้างบนนี้นะครับ ออกเสียงว่า enthusiastic enthusiastic นะครับ เน้นเสียงคำว่า in นั่นเองไม่ใช่ออกเสียงว่า n นะฮะ en ตัวนี้ออกเสียงกลายเป็นออกเสียง in นะครับ enthusiastic นะครับคำนี้คำอ่านอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ออกเสียงว่า hasten hasten นะ hasten นะครับ เนื่องจากตัว s กับตัว t คำนี้นะฮะอยู่ด้วยกัน ดังนั้นเวลาพูดไปแล้วเนี่ยจึงไม่ออกเสียงตัว t ออกเสียง hasten หรือ hasten hasten ประมาณนี้นะครับนะภาษาอังกฤษก็จะมีข้อยกเว้นของมันนะครับนะที่แบบว่าเขียนอีกแบบแล้วอ่านอีกแบบนะครับ ก็เหมือนภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยแบบไหนครับ อย่างเช่นคำนี้ทอรออายออย่างเงี้ยนะทอรอตัวเนี้ยเขียนทอรอแต่เวลาเราไปออกเราไปอ่านคำว่าทรายก็ซอยออย่างเงี้ยนะเห็นไหมครับภาษาก็มีข้อยกเว้นของมันนะครับเอาละครับกลับมาตรงนี้นะเรามาดูในรูปประโยคนะครับคำแรกนะฮะนะที่อ่านว่า ancient นะฮะ ancient เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่ามีความกระวนกระวายใจนะครับในสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับเรามาดูในตัวอย่างนะครับ Chloe is anxious about the parcel because it hasn't arrived นะครับ ครูวีนั้นกระวนกระวายใจมากเลยนะฮะ เนื่องจากเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ดังนั้นจะต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้านะครับ กระวนกระวายใจเกี่ยวกับอะไรนะฮะคำว่า parcel คืออะไรครับ พัสดุนั่นเองครับนะฮะพัสดุ เพราะว่ามันยัง hasn't arrived yet ยังมาไม่ถึงเลยนะ เราส่งของสำคัญให้ใครสักคนนะฮะโอ้เลยเวลาแล้วเช็คแล้วเช็คอีกยังไม่ถึง เราก็กระวนกระวายใจ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถใช้คำว่า anxious ได้นะครับ ประโยคต่อไปนะครับ My mother will be anxious until she hears myself นะครับ แม่นะโอ้โหรู้สึกเป็นไงครับ กระวนกระวายมากเลยนะครับนะจนกระทั่งนะเขาได้ข่าวถึงความปลอดภัยของฉันนั่นเอง myself นะครับนะเห็นไหมในสถานการณ์แบบเนี้ยกระวนกระวายร้อนร้อนใจแบบเนี้ยนะฮะเราใช้คำว่า anxious ได้นะครับ ต่อไปนะครับคำว่า curious นะฮะ curious นะฮะมีความกระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็นและข้อนี้นะฮะคือข้อนี้ไม่ค่อยกระวนกระวายใจครับนะเราไม่ได้เดือดร้อนแต่แบบเราอยากรู้อยากเห็นนั่นเอง ถ้าเกิดพูดภาษาบ้านๆก็คือเราอยากจะเสือกนะครับ <laughs> นะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านไปทั่วนะฮะนะเรามาดูในตัวอย่างนะฮะ I am curious to know what is going on in Thailand นะฮะโอ้ฉันอยากรู้มากเลยเนี่ยนะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะในประเทศไทยนั่นเองนะฮะอาจจะแบบมีเหตุการณ์ที่แบบอะไรตื่นตระหนกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็อยากจะรู้จังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยคืออยากรู้อยากเห็นนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ The curious boy always asks me about the situation in China นะครับนะในประเทศจีนอาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะไอเด็กนะฮะที่อยากรู้อยากเห็นคนนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าคำว่า curious นะฮะ curious เป็นคำคุณศัพท์ก็อยู่หน้าคำนามหรือหลัง verb to be ได้นะขยายคำว่า boy นะครับให้รู้ว่าเด็กที่อยากรู้อยากเห็นคนเนี้ยนะครับนะอ่ะดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับ These foreigners saw some curious things at the National Museum yesterday นะครับนะโอ้เป็นไงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ foreigners เนาะพวกนี้นะครับ saw นะฮะเป็นกริยาช่องที่2นะครับ เห็นอะไร curious thing curious เป็นทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะครับ มาขยายคำว่า things แปลว่าสิ่งที่เป็นไง สิ่งของเนี่ยไม่สามารถที่อยากรู้อยากเห็นได้แต่ว่า สิ่งของเนี้ยทำให้เราอยากรู้อยากเห็นมากๆเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นนั่นเองนะ สิ่งต่างๆนะ เวลาเราไปเที่ยวตามพิพิธภัณฑ์โอ้เจอวัตถุโบราณ เจอนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่คือ curious things นะครับ ต่อไปนะครับคำว่า eager นะฮะ eager เนี่ยแปลว่าแบบความที่อยากจะทำนู่นทำนี่ฮะ เราเคยมีความฝันนะฮะ เราอยากจะทำตรงนั้นทำตรงนี้แบบนี้ครับนะเราใช้คำว่า eager นะครับ อย่างเช่นในประโยคเรามาดูกันนะครับ We are eager to start work as soon as possible นะครับนะเราเนี่ยนะครับเป็นไง เนื่องจากคำว่า eager เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะจึงตามหลัง verb to be ตรงนี้นะครับ เราอยากจะทำงานอยากจะเริ่มงานแล้วอะนะ as soon as possible นะฮะตรงนี้เวลาย่อมาเราจะย่อได้คำว่า ASAP นะฮะ ASAP แปลว่าด่วนเท่าไหร่ก็ด่วนได้นะฮะคือยิ่งเร็วยิ่งดีประมาณนี้นะครับ หรืออย่างเร็วที่สุดนั่นเองนะครับอ่านดูตัวอย่างต่อไปนะครับ Many students listen to the lecture with eager attention นะครับ นักเรียนหลายๆคนนะฮะตรงนี้นะฮะเวลาเราก็แปลก็ไม่แปลหลายคนหรอกคือนักเรียนทั้งหมดนั่นแหละนะนักเรียนเนี่ยนะโอ้ฟังฟังอะไรครับฟังเลคเชอร์นะฮะฟังบรรยายนะครับนะอันนี้ก็คือบรรยายเนาะนะแต่คนไทยเราก็ใช้ทับศัพท์นะฮะ lecture นั่นเองด้วยความเป็นไงครับ eager attention attention ก็คือแปลว่าตั้งความตั้งใจอยู่แล้วนะครับ eager ไปขยายอีกก็คือความตั้งใจที่แบบโอ้อยากจะมาเป็นไงอยากฟังมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คำว่า attention นอกจากแปลว่าตั้งใจแล้วนะครับ สามารถที่จะแปลว่าระมัดระวังก็ได้นะฮะระมัดระวังนะฮะหรือโปรดให้ความสนใจอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราไปที่สนามบินใช่ไหมครับ เราก็อาจจะได้ยินเสียงนะครับ เขาประกาศนะครับ attention please attention please นะครับนะสมัยที่ Kru V ทำงานอยู่สนามบินนะโอ้ได้ยินกันทุกวันเลยนะครับคำนี้นะนะครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบอะไรนะนะมีความหมายประมาณนี้นะครับเรามาดูประโยคสุดท้ายนะครับ Kru V is eager to travel around Asia นะครับอันนี้เป็นความฝันจริง ๆ ด้วยนะครับเนี่ยที่เอามาเขียนนะฮะคืออยากจะไปนะฮะทวีปเอเชียอยากจะไปเที่ยวมากๆเลยนะครับดังนั้นจึงใช้คำว่า eager คือแบบอยากจะทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 5 นะครับ เราก็ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการใช้คำภาษาอังกฤษนะฮะที่มีความหมายแปลว่ากระตือรือร้นนะครับ เอาละครับก่อนจากกันนะครับ Kru V นะครับอยากจะมาทวนนะครับ การออกเสียงของคำพวกนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันนะครับคำแรกนะครับ ออกเสียงว่า ancient คำต่อไปนะครับ ออกเสียงว่า curious นะครับคำต่อไปนะครับ ออกเสียงว่า eager คำต่อไปนะครับ ออกเสียงว่า energetic คำต่อไปนะครับ ออกเสียงว่า enthusiastic คำต่อไปนะครับ ออกเสียงว่า handsome นะครับ โอ้ โทษที เห็นไหมครับว่าครูวีลืมคำไหนไปนะ ลืมคำนี้นี่เองนะฮะ ลืมคำว่า keen โอ้ I'm so sorry about that. มาต่อส่วนที่เหลือนะฮะ ครูวีลืมไปนะครับว่ายังเหลือส่วนนี้อยู่นะฮะอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาต่อกันเลยนะครับนะ 5.1 นะครับนะที่แปลว่ากระตือรือร้นนะฮะยังเหลืออยู่นะครับ คือคำว่า energetic นะครับ จะเน้นเสียงถึงคำว่า gen นะฮะ energetic นะครับ มีความกระตือรือร้นกระวนกระวายนะครับนะอยากจะทำนะฮะให้เต็มที่เลยนะครับนะอย่างเช่นตัวอย่างในประโยคนะครับ Kru V is an energetic teacher นะครับ so he always prepares his teachings before spreading out on YouTube นะครับ ครูวีนะฮะเป็นอะไร energetic teacher คือเป็นครูที่มีความตั้งใจอยากจะทำสิ่งนั้นๆนะให้รีบให้เสร็จนะครับนะดังนั้นเขาจะนะมักจะเป็นไงฮะ prepare นะฮะเตรียมนะฮะมักจะเตรียมนะฮะการสอนนะ spreading out นะเผยแพร่นะครับ กระจายบน YouTube นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ An energetic merchant easily achieved his profession นะครับ energetic ครับ ไปขยายคำว่า merchant นะฮะที่แปลว่าพ่อค้า พ่อค้าที่แบบมีความกระตือรือร้นนะฮะ ก็มักจะประสบความสำเร็จนะฮะ achieve นะฮะในอาชีพของเขานะฮะอย่างง่ายดายนั่นเองนะฮะ easily นะฮะอยู่ตรงนี้คืออย่างง่ายดายนะฮะ enthusiastic นะครับ ความกระตือรือร้นที่อยากจะทำนู่นนี่นะครับ เช่นเดียวกับคำว่า eager แต่ว่าคำนี้จะมีความหมายที่เป็นยังไงครับ หนักแน่นมากกว่า eager นั่นเองนะครับนะสมมุติว่า eager นะอยากจะทำนะแต่ enthusiastic นะคืออยากจะทำมาก ๆ เลยประมาณนี้นะครับนะลองมาดูตัวอย่างนะครับ Thai people are very enthusiastic over football นะครับ คนไทยเป็นยังไงครับ คนไทยนั้นโอ้แบบอยากจะทำคืออะไรฮะ แบบมีความกระตือรือร้นอะนะฮะในเรื่องของฟุตบอลมาก ๆ เลยนะครับ แปลประมาณนี้นะ ตัวอย่างต่อไปนะครับ Kru V is quite enthusiastic over Jackie's movie ครูวีนี่เป็นยังไงครับ เป็นพวกที่มีความเป็นไง กระตือรือร้นอยากจะ ดูหนังของแจ็คกี้ชานนั่นเองนะฮะนะตรงนี้ Kru V ตกคำว่าชานไปนิดนึงนะเฉินหลงครับนะเป็นอะไรที่ Kru V ชอบมากนะเป็นเด็กยุค 90 นะฮะที่แบบ สมัยนั้นถ้าที่ไหนมีหนังฉายแล้วเป็นเฉินหลงแจ็คกี้ชานนะโอ้ คนจะดูเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเป็นดาราที่ Kru V ชอบมากๆครับ คำต่อไปนะครับคือคำว่า hasten นะ hasten นะครับมีความเร่งรีบที่จะทำนะฮะกิจกรรมนั้นๆให้ทันนะครับ อ่ะอย่างเช่นมาดูตัวอย่างนะครับนะน้องอิง hastened to school in time for the final examination นะครับนะน้องอิงเป็นยังไงครับ น้องอิงมีความกระตือรือร้นนะฮะเร่งรีบนะฮะอันนี้เป็นกริยานะครับ ลืมบอกไปนะครับ นะเร่งรีบที่จะไปไหนครับ ไปที่โรงเรียนให้ ทันเวลานะครับ in time ก็คือทันเวลานะครับ นะจะมีอีกคำหนึ่งนะฮะที่คล้ายๆกับ in time คือคำว่า on time นะฮะ on time แปลว่าตรงเวลานะครับนะ ดังนั้นข้อนี้ in time for the final examination ก็คือให้ทันสอบปลายภาคนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ Kru V will hasten to catch the speed train in Laos to หลวงพระบาง tomorrow นะครับ Kru V นั้นมีความเร่งรีบนะฮะที่จะต้องไป catch the นะฮะ the speed train นะมีตัว ch catch นะ catch แปลว่าปกติจะแปลว่าจับนะครับ แต่ในบริบทนี้แปลว่าไล่ทันนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือไปให้ทันนั่นเองนะฮะไปให้ ทันนะ รถไฟนะความเร็วสูงลาวนะฮะที่ไปหลวงพระบางพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คือคำว่า keen นะฮะ keen นะฮะแปลว่ากระตือรือร้น แต่คำนี้มีหลายความหมายเลยนะครับนะ แปลว่าคมก็ได้ หนาวเย็นก็ได้ หลักแหลมว่องไวก็ได้หมดเลยนะครับ ต้องดูบริบทดีๆนะครับนะ แล้วก็ keen นั้นมักจะตามหลังแบบนี้ครับ มักจะเป็นรูปสำนวนว่า keen on something หมายความว่า something ตรงนี้เนี่ยก็คือ เป็นสิ่งที่ ตามมานะครับว่าเราจะแหลมคมในเรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้นะครับ Millions of people are keen on new mobile phones today นะครับ แปลว่าอะไรครับ โอ้คนนับล้านคนเลยอ่ะคนเป็นล้านล้านคนนะนะฮะเป็นไงมีความ เราจะแปลคำว่า keen on ตรงนี้เป็นอะไรดีครับ กระตือรือร้น คมหนาวเย็นหลักแหลมว่องไว สิ่งคำที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือ กระตือรือร้นคำนี้นะฮะ คนจำนวนมากกระตือรือร้นในเรื่องของเป็นไงโทรศัพท์ใหม่ครับ โอ้ iPhone จะออกมารุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับแหมเปลี่ยนทุกๆปีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะดังนั้นจึงใช้คำว่า keen on นะครับ แล้วคำว่า something ตัวนี้ก็คือคำว่า new mobile phones นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู keen on ที่แปลว่า
แหลม
บ้างนะครับ อย่างเช่นประโยคนี้ครับ I have a knife with a keen edge ฉันมีมีดนะ แล้วมีดนั้นเป็นไง keen edge keen ขยายคำว่า edge คือเป็นไงขอบขอบแหลมขอบคมนะฮะตัวอย่างต่อไปนะครับคำว่า keen นะฮะที่แปลว่าหนาวเย็นนั่นเองนะฮะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ It is a keen wind in winter in Thailand นะครับเป็นไงครับ เป็น keen ตัวนี้ไปขยายคำว่า wind ที่แปลว่าเป็นไงลม ลมนั้นหนาวเย็นนะฮะในฤดูหนาวในประเทศไทยนั่นเองนะครับนะเห็นไหมครับว่ามีหลายความหมายเลยทีเดียวนะอยู่ที่บริบทว่าเราจะแปลว่าอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ keen ที่แปลว่าหลักแหลมบ้างนะครับ Chloe has keen eye and a keen intelligence นะครับนะอันนี้ขี้โม้นิดนึงนะครับ ขอขี้โม้ตัวเองหน่อยนะครับ ครูวีนั้นมีเป็นไงฮะ keen ขยายคำว่า eyes ตานะตาที่หลักแหลมเลยนะครับ หลักแหลมตัวนี้คือแบบมองเห็นอะไรดีเลยนะครับ แล้วก็ keen intelligence ก็คือความฉลาดที่หลักแหลมนั่นเองนะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องของอคำที่แปลว่ากระตือรือร้นมีหลายคำนะฮะแล้วทำให้คลิปค่อนข้างยาว คลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องของกระเป๋านะครับ ซึ่งกระเป๋าเป็นอะไรที่เราเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ คนไทยก็จะเรียกรวมๆว่ากระเป๋า ทีนี้กระเป๋าก็จะมีหลายประเภทนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะมาเรียนกันนะครับ คิดว่าคลิปของ Kru V ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆกับ Kru V สอนภาษาอังกฤษ สวัสดีครับ
I think that you guys really enjoy watching the videos. And if you have any questions, please let me know or give me your comments below. Thank you. Until next time. Have a nice day.